สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ไปเที่ยวต่อค่ะมาเที่ยวกันที่
ครับเดียวกันเขียน
วัดลุมพุกอุดมพนารามนะคะหรือว่าคำชะโนดแห่งดินแดนอีสานใต้นั่นเองค่ะ
นี่ก็ได้ครับ ครับ ครับเชิญครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันข้างในกันเลยนะคะ
คนนะครับจุดที่หนึ่งนะครับ จุดที่ ครับเชิญนะครับ บูชาตามศรัทธาครับเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดของศรัทธานะครับ ไปกราบ ท่านประธานนะครับ ให้บูชาตามศรัทธา นะครับ ตามศรัทธา ห้าผ้าไหมได้นะครับ ที่สามไหว้ พญานาค เพื่อบอกเทพไทยเทวานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ยินรับรู้ ใต้นะครับวัดลุมพุกอุดม ที่เจ็ดนะครับไหว้ เจ้าแม่ตะเคียนทองครับบนตำหนักเจ้าแม่ตะเคียนทองเป็นสมัย
ปิดคลิปนะคะที่วัดลุมพุกเอ่อวัดคำชะโนดอีสานใต้กับเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องไปเที่ยวต่อด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ของตัวเองนะครับ